นี่เป็นท่อสำหรับต่อกับกระปุกน้ำค่ะ ให้เอาด้านที่มีซีลไว้ด้านนอกนะคะ ต่อแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใส่เข้าไปด้านในกระปุกได้แบบนี้นะคะ นำท่อสายยางมาต่อเข้ากับกระปุกน้ำ และสปริงใส่เข้าไปในสาย โดยที่ด้านปลายบานจะอยู่ด้านด้านเตารีดนะคะ ดึงจุกยางออกค่ะ ตรงด้านของโซลีนอยด์เตารีดส่วนนี้นะคะ นำสายยางซิลิโคนอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าไปที่ท่อโซลีนอยด์ค่ะ สังเกตว่าสปริงปลายด้านที่บานๆนะคะ เราจะเอาสวมไว้ที่ตรงจุกโซลีนอยด์วาล์วแบบนี้นะคะ สวมสปริงเข้าไปแล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระปุกก็จะมีที่แขวนให้นะคะ คล้องเข้าไปที่ตรงด้านบนอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ลวดคล้องเข้าไปก็จะเป็นที่สำหรับแขวนกระปุกน้ำค่ะ ส่วนด้านสายยางด้านที่เราต่อกับกระปุกไปเราเอาออกมาก่อนนะคะ ดึงออกมาแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่วาล์วเช็คเข้าไปที่สายยางค่ะ เสียบวาล์วเช็คเข้าไปนะคะ ตัวนี้สำหรับปล่อยระดับน้ำนะคะ ว่าจะให้น้ำออกเยอะหรือออกน้อย สามารถหมุนปรับได้นะคะ วาล์วเช็คก็คือหมุนแบบนี้เหมือนกับสายน้ำเกลือในโรงพยาบาลเลยนะคะ ลักษณะเดียวกันเลย ปรับให้น้ำออกน้อย ปรับให้น้ำออกเยอะได้จากตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสวมสายยางอีกด้านหนึ่งเข้ากับกระปุกไว้เหมือนเดิมนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้กระปุกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะแขวนกระปุกไว้สูงๆ แล้วก็เติมน้ำไป รอให้เตารีดร้อนนะคะ เปิดสวิตช์รอให้เตารีดร้อน ไอน้ำก็จะพ่นแรงแบบนี้เลยค่ะ